สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องจดชื่อเธอเลยเจอรัก อันนี้พี่แตงกวาส่งมาให้นะ นี่ ต้นกล้า ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่มารับตอนเย็นพาไปกินบิงซู หลายปีผ่านไป โหย นี่ต้นกล้า เธอเนี่ย เก่งเรื่องดีดกีตาร์จริงๆเลยเนาะ แต่ฉันเนี่ยก็เก่งอยู่อีกแบบ ก็คือร้องเพลงไงล่ะ โอ้ จดชื่อเธอเลยจือรัก วันนี้ฉันไปโรงเรียนแต่เช้า เพื่อที่จะไปส่งงานครู นี่เธอจะมาทำต้นกล้าแบบนี้ไม่ได้นะ นี่ยายส้ม เธอจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ แต่ฉันเป็นหัวหน้าห้องนะ ฉันจะไปฟ้องครูนะ ฉันจะจดชื่อเธอ โอ๊ยปัญญาอ่อนน่ะ เธอรู้หรือเปล่าล่ะ แก๊งของฉันน่ะชื่อแก๊งอะไร ส้มตำปูปลาร้า <laughs> โอ๊ย หนังพวกนี้จริงๆเลย ไปเถอะต้นกล้าไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมัน นี่ เนื้อหาเรื่องนี้เนี่ย ฉันแต่งประโยคไม่ได้อ่ะ ฉันจะทำยังไงดี ไม่ต้นกล้า ฝากดูแลห้องด้วยนะ ใครเสียงดัง ใครลุกออกจากที่ ใครคุยกัน รีบจดชื่อเลย หืม นายคาลิอีกหนึ่ง นายทวินอีกสอง นี่ทั้งสองคนเนี่ย มาทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าคุยกัน น้อย เกกล้ามาจดชื่อฉันเหรอ ขอโทษครับครู นี่ยายหัวหน้าห้องตัวแสบ แกก็มาจดชื่อฉันกับเพื่อนรักฉันได้ยังไง ก็เรื่องของฉันไหมล่ะ เธอเนี่ย แล้วก็ เออเออเธอจะทำอะไรอ่ะ ปล่อยฉันนะ ฉันจะออกไป ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เออเออแต่หนีไม่พ้นหรอก ไปต่อคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ